สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dream Big Win Big ช่องที่เราจะมาพูดถึงการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น การตั้งเป้าหมาย และการพัฒนาตนเอง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดที่เรียกว่าไคเซ็น หรือการพัฒนาตนเองทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวัน แนวคิดนี้จะช่วยให้เราบรรลุความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือแม้กระทั่งการพัฒนาทักษะส่วนตัว คำว่าไคเซ็นมาจากภาษาญี่ปุ่น โดยแบ่งเป็นสองคำไคที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลง และเซนที่แปลว่าดีขึ้น เมื่อนำมารวมกันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ไคเซ็นไม่ใช่การทำสิ่งใหญ่โตในทันที แต่เป็นการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย และทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ดีขึ้นในทุกๆวัน แนวคิดนี้เริ่มเป็นที่รู้จักในญี่ปุ่น ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น บริษัทโตโยต้า ซึ่งใช้ไคเซ็นในการปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่อง ลองนึกถึงการเดินขึ้นบันไดที่มีหลายขั้นครับ ถ้าเราพยายามกระโดดทีเดียวไปถึงขั้นบนสุด เราอาจจะล้มและรู้สึกท้อแท้ แต่ถ้าเราก้าวขึ้นทีละขั้นอย่างมั่นคง การเดินทางนั้นจะไม่รู้สึกยากลำบาก ไคเซ็นก็เช่นกัน มันคือการเลือกทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ การทำสิ่งนี้จะทำให้เราค่อยๆ เติบโตและพัฒนาตนเองอย่างมั่นคงในระยะยาว การนำแนวคิดไคเซ็นมาใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมากมาย ลองคิดดูครับ หากวันนี้คุณพัฒนาตนเองเพียง 1% ต่อวัน คุณจะเติบโตขึ้นถึง 365% ในเวลาเพียง 1 ปี ไคเซ็นช่วยให้เราค่อยๆเพิ่มพูนทักษะ ความรู้ และความมั่นใจในตัวเอง โดยไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระหนักจนเกินไป ไคเซ็นยังช่วยลดความรู้สึกท้อแท้และความกดดันที่เกิดจากการตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป เรามักจะรู้สึกท้อถอยเมื่อไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ แต่ไคเซ็นจะช่วยให้เรามองเห็นว่า การเติบโตนั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่เป็นการทำทีละนิดอย่างต่อเนื่อง และการทำเช่นนี้จะสร้างความพอใจในระยะยาว อีกประโยชน์ที่สำคัญของไคเซ็นคือ มันช่วยให้เรามองเห็นความหมายและคุณค่าของการเดินทาง ไคเซ็นสอนว่าเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือกดดันตนเองเพื่อให้ถึงเป้าหมายทันที แต่การเติบโตทีละนิดนั้นจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขกับการพัฒนาตนเองในทุกๆวัน เราสามารถพบเห็นไคเซ็นในชีวิตจริงได้หลายกรณี เช่น นักเขียนบางคนที่ต้องการเขียนหนังสือเล่มใหม่ อาจรู้สึกว่าต้องเขียนให้ได้มากๆในวันเดียว แต่การทำเช่นนั้นมักทำให้เหนื่อยล้าและรู้สึกกดดัน นักเขียนที่ใช้ไคเซ็นจึงเริ่มต้นด้วยการเขียนเพียงแค่วันละหนึ่งหน้า การทำเช่นนี้ทำให้พวกเขาเขียนหนังสือจนจบได้สำเร็จ และที่สำคัญคือพวกเขาสามารถสนุกไปกับกระบวนการการเขียนโดยไม่รู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจ อีกตัวอย่างคือชีวิตของคนที่ต้องการลดน้ำหนัก คนส่วนใหญ่มักตั้งเป้าหมายใหญ่ เช่น ลดน้ำหนักให้ได้หลายกิโลกรัมในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งมักจะทำให้เกิดความท้อแท้ แต่ถ้าเราใช้ไคเซ็นในการลดน้ำหนัก โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนเล็กๆ เช่น ลดการบริโภคน้ำตาลทีละนิด หรือลดการทานของทอดทีละเล็กน้อย เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้โดยไม่ต้องเร่งรีบหรือรู้สึกเครียดเกินไป ตัวอย่างที่ดีของไคเซ็นในวงการกีฬาเช่นกัน นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมักฝึกฝนด้วยการเพิ่มทักษะและความแข็งแกร่งทีละเล็กทีละน้อย การปรับปรุงแบบค่อยเป็นค่อยไปนี้ช่วยให้พวกเขาก้าวหน้าขึ้น และทำลายขีดจำกัดของตนเองโดยไม่รู้สึกกดดัน สำหรับใครที่สนใจอยากลองนำแนวคิดไคเซ็นมาใช้ในชีวิตประจำวัน เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กน้อยนี้เกิดขึ้นได้จริง เริ่มจากเทคนิคแรกทำให้มันเป็นเรื่องง่าย เช่น ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือ แต่รู้สึกว่าอ่านยาวๆไม่ได้ ให้ลองเริ่มต้นจากการอ่านเพียง 1-2 หน้า หรือ 5 นาทีต่อวัน การทำให้มันเป็นเรื่องง่ายจะช่วยให้เราไม่รู้สึกกดดัน เทคนิคต่อไปคือ การตั้งเป้าหมายระยะสั้น การแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยจะช่วยให้เราเห็นผลลัพธ์เร็วขึ้น เช่น ถ้าคุณต้องการเรียนรู้ทักษะใหม่ อย่าคาดหวังว่าจะเก่งได้ทันที แต่ลองเริ่มจากการฝึกฝนทีละบทหรือตั้งเป้าหมายย่อยๆ ในการฝึกฝน เทคนิคสุดท้ายคือการให้รางวัลตัวเอง อย่าลืมว่าไคเซ็นไม่ได้หมายถึงการทำให้สำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการพัฒนาตนเองด้วยความสุข ลองให้รางวัลตัวเองเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายเล็กๆ เช่น การพักผ่อน หรือทำกิจกรรมที่ชอบ การให้รางวัลตัวเองจะช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจให้กับการพัฒนาตนเองต่อไป ไคเซ็นสอนให้เราเห็นว่าการเติบโตนั้นไม่จำเป็นต้องเร็วหรือใหญ่โต แต่การพัฒนาทีละนิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นสำคัญกว่า เพราะการปรับปรุงเล็กเล็กเหล่านี้จะช่วยให้เราค่อยๆ สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในชีวิต เราไม่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จในทันที การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในทุกวันจะช่วยให้เราสะสมพลังใจและก้าวต่อไปในทิศทางที่มั่นคงกว่าเดิม ลองคิดดูสิครับ หากเรามองทุกวันเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง เพียงแค่การทำสิ่งดีๆ วันละเล็กน้อย เช่น การฝึกทักษะใหม่ การเรียนรู้ หรือแม้แต่การใช้เวลาคุณภาพกับคนรอบข้าง ทุกสิ่งที่ทำนี้จะสร้างรากฐานให้ชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ สุขภาพ และจิตใจ ในที่สุดเราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในชีวิตของเราได้ ไคเซ็นไม่เพียงแต่ใช้ได้ในด้านการพัฒนาตนเองเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การพัฒนาสุขภาพ และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ไคเซ็นช่วยให้เราเริ่มเห็นคุณค่าของการปรับปรุงเล็กๆ ที่สามารถทำให้เราเติบโตได้ในทุกๆวัน ลองนึกถึงตัวเองในงานที่ทำ เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ได้ทันที แต่เราสามารถเพิ่มความรู้หรือปรับปรุงกระบวนการทำงานทีละเล็กทีละน้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพได้ หรือในความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไคเซ็นสามารถช่วยเราให้เข้าใจความต้องการและความรู้สึกของกันและกันได้ดียิ่งขึ้น การปรับปรุงเล็กๆ ในการสื่อสาร เช่น การรับฟังที่ตั้งใจ หรือการทำสิ่งดีๆ เล็กน้อยทุกวันให้กับคนที่เรารัก จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราแข็งแรงขึ้นและยั่งยืน แน่นอนครับว่าการนำไคเซ็นมาใช้ในชีวิตประจำวัน ต้องอาศัยความอดทนและการทำซ้ำเพื่อให้กลายเป็นนิสัย วิธีการหนึ่งที่ช่วยให้เรารักษานิสัยนี้ คือการเริ่มต้นจากเป้าหมายที่ชัดเจนและเล็กน้อยก่อน การทำสิ่งที่ทำได้จริงในแต่ละวันจะช่วยให้เราไม่รู้สึกท้อแท้ เช่น หากเป้าหมายของคุณคือการออกกำลังกาย ลองเริ่มต้นจาก 5 นาทีต่อวันก่อน เมื่อรู้สึกมั่นใจค่อยเพิ่มเวลาและความท้าทายขึ้นไปทีละนิด อีกวิธีที่มีประสิทธิภาพคือการหาคนสนับสนุนหรือเพื่อนร่วมเดินทาง การมีเพื่อนหรือคนที่เข้าใจเป้าหมายของเรา จะช่วยเสริมแรงใจให้กับเราเมื่อรู้สึกท้อแท้ เช่น การบอกเป้าหมายเล็กๆของเราให้เพื่อนรู้ จะทำให้เรามีแรงจูงใจเพิ่มขึ้น และได้รับกำลังใจ เมื่อเราบรรลุเป้าหมายทีละขั้น นอกจากการพัฒนาทักษะหรือสร้างนิสัยใหม่ ไคเซ็นยังมีผลดีกับจิตใจของเรา การทำสิ่งเล็กน้อยในทุกวันอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง เพราะเมื่อเราสามารถทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้ แม้จะเล็กน้อย ก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ในอนาคต ความมั่นคงทางจิตใจเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความสุขและมีสุขภาพจิตที่ดี เพราะไคเซ็นไม่ได้มุ่งเน้นให้เราต้องทำให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่มันคือการสร้างแรงใจให้กับตัวเองทีละนิด และการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหน เมื่อเราทำได้เรื่อยๆ จนเป็นนิสัย เราจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น และสามารถรับมือกับอุปสรรคหรือความล้มเหลวได้ดียิ่งขึ้น สรุปแล้วครับ ไคเซ็นคือแนวคิดที่ให้เรามองเห็นความสำคัญของการเติบโตและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในทุกวัน แม้จะเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยก็ตาม การเลือกทำสิ่งดีที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ จะช่วยให้เรามีรากฐานที่แข็งแกร่งในการเติบโตอย่างมั่นคง อย่าลืมนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ทีละก้าว จะพาเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้อย่างมั่นคง และไม่รู้สึกกดดัน ไคเซ็นคือการเลือกที่จะเติบโตในทุกวัน การลงมือทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง การฝึกฝน การเรียนรู้ หรือการให้เวลากับคนที่รัก เพราะทุกสิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน ขอให้ทุกคนได้เริ่มต้นพัฒนาตนเองด้วยไคเซ็น ด้วยการเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ แล้วในอนาคตคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่รับชมช่อง Dream Big Win Big ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ จากเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ